สอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้เป็นวันที่ 26 ของเดือนกันยายนปี 2565 วันนี้เรามาเรียนรู้ <coughs> ในประเด็นต่างออกไปจากเมื่อวานเมื่อ2 วันที่แล้วเรารู้เรื่องของความที่ ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำเพราะเหตุอะไรนะ ผู้เจ้าทรงตรัสว่าเพราะมีทานมีการบีบบังคับใจมีการสำรวม 91 กัปของพระองค์ไม่เคยมีชีวิตตกต่ำเลยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็เหตุเสื่อมเมื่อวานนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วว่า เหตุของความเสื่อมมี4อย่างนะ เป็นนักเลงผู้หญิงนักเลงสุรานักเลงการพนัน แล้วก็คบคนชั่วเป็นมิตรนะผู้เจ้าทรงตรัสว่า เหตุสี่อย่างนั้นทำให้เป็นผู้มีชีวิตตกต่ำแล้วก็เกิดเป็นความเสื่อมของชีวิตนะ อันนี้เราทราบละอันนี้เหตุเจริญเหตุเสื่อม วันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของสิ่งที่ผู้เจ้าทรงตรัสว่า เวทนา นะจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่15ในวันนี้เรามาศึกษาในประเด็นของคำว่าความหมาย นะความหมายของคำว่าเวทนา ซึ่งอยู่ในไหนเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากัน เพราะเวทนานี้เป็นนามธรรม นะท่านผู้ศึกษาและผู้ปฏิบัติ ถ้านักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจเรื่องรูปเรื่องนาม อันนี้ก็จะไม่เข้าใจอะไรมากไปกว่านั้น เพราะไม่เข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามนะรูปคืออะไรรูปคือมหาภูตรูปสี่มีดินน้ำไฟลมเรียกมหาภูตรูปสี่คือมันใหญ่นะ ส่วนที่เป็นนามส่วนที่เป็นนามมีสี่คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันนี้เรียกว่าส่วนที่เป็นนาม ในวันนี้เรามาศึกษาตรงประเด็นที่ว่าเวทนา คำว่าเวทนา หรือเวทนาเนี่ย แต่ว่าในภาษาบางทีก็ตีความหมายไปอื่นก็มี นะโอ้เวทนาจังคนนี้นะเวทนาคนนั้นอะไรเงี้ย แต่ในความหมายของเวทนาของพระเจ้าซึ่งเป็นความหมายของคำว่าอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆนะ พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรจึงเรียกว่าเวทนาภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งที่รู้สึกดังนั้นจึง เรียกว่าเวทนารู้สึกได้ซึ่งอะไรรู้สึกได้ซึ่งสุขบ้าง รู้สึกได้ซึ่งทุกข์บ้างรู้สึกได้ซึ่งอทุกขมสุขบ้างคือไม่สุขไม่ทุกข์หรือเฉยๆภิกษุทั้งหลายเพราะสิ่งที่รู้สึกนั้นดังนั้นจึงถูกเรียกว่าเวทนา มาทำความเข้าใจตรงนี้เห็นไหม สิ่งที่รู้สึก ก็คือเป็นอารมณ์นั่นเอง ทีนี้ในสิ่งที่รู้สึกเนี่ยเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมเป็นสภาวะของความที่มันเกี่ยวเนื่องกันจากการที่มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป เกิดขึ้นจากการปรุงแต่งของรูปเมื่อมีรูปเวทนาก็มี สุขทุกข์เนี่ยสุขทุกข์เฉยๆมันจะมีนะ ก็เหมือนมีตา พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อมีตา อารมณ์สุขทุกข์เฉยๆจากตาก็จะมี เมื่อมีหูอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆ ก็จะมีเมื่อมีจมูกอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆก็จะมีเมื่อมีลิ้น การสัมผัสลิ้มรส นะสุขทุกข์เฉยๆก็จะมีเมื่อมีกาย การกระทบผัสสะทางกายสุขทุกข์เฉยๆก็จะมีเมื่อมีใจหรือธรรมอารมณ์เกิดขึ้น ความสุขทุกข์เฉยๆก็จะมี อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามกฎของธรรมชาติที่เป็นไปอย่างนี้ ในเรื่องอย่างนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ของใคร เวทนา ที่เรียกว่าอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆในสิ่งนั้นๆเนี่ยก็ไม่ใช่ของใคร แต่มีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะ อันนี้จึงถือโอกาสนะบอกให้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้ว่าคำว่าเวทนา ซึ่งแปลว่าอารมณ์รู้สึกหรือว่าที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเพราะสิ่งนั้นรู้สึก นะเพราะสิ่งนั้นรู้สึกรู้สึกได้ซึ่งอะไรพระองค์ก็ทรงตรัสรู้สึกได้ซึ่งสุขบ้างซึ่งทุกข์บ้าง ซึ่งอทุกขมสุขบ้างอันนี้เรียกว่าเวทนา มันจะต่างกับเวทนาของเรานะ เวทนาซึ่งบอกโอ้ยน่าสงสารเวทนาบุคคลนี้ไอ้นั่นก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ความหมายเวทนาของพระเจ้าซึ่งเป็นอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆหรืออารมณ์สุขทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์นะนี่เป็นสภาวะธรรมที่มีกับทุกคน แม้ทั้งสัตว์ด้วยยกเว้นแต่ต้นไม้ภูเขาเหล่านั้น อันไม่มีอารมณ์แต่เขามีรูปดินน้ำไฟลมเหมือนเรานะ อันนี้จึงฝากให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้และก็ได้เรียนรู้เพราะสิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นปัจจัยเป็นเหตุทำให้เราเข้าใจ สภาวะธรรมที่เป็นนามสภาวะธรรมที่เป็นรูป ย่อมมีเหตุมีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ถ้ามีตา เวทนาก็จะมีมีหูเวทนาก็มีมีจมูกเวทนาก็มีมีลิ้นเวทนาก็จะมีมีกายเวทนาก็มี มีใจเวทนาก็จะมีเป็นอย่างนี้ นะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจยิ่งขึ้นในเรื่องของส่วนที่เป็นนาม และเราทั้งหลายจะเห็นได้ว่าไอ้เวทนาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะเกิดขึ้นเฉพาะผู้ใหญ่หรือเกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีความ คนแก่นะอันเวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆมันเกิดขึ้นกับเด็กก็มีกับ สัตว์เดรัจฉานก็มีกับคนเป็นคนหนุ่มคนกลางคนคนแก่มีหมดแหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเวทนาไม่ใช่ของใครนะเวทนาเป็นไปตามกฎตามปัจจัยจากสิ่งที่นี้มีสิ่งนี้ก็จะมีนะ พระองค์ทรงตรัสว่า เราเป็นผู้รู้จากเหตุ ตถาคตย่อมตัดซึ่งเหตุแห่งทุกข์นั้น สิ่งใดก็ตามที่มีเหตุเกิดขึ้นเหตุนั้นจะมีนะถ้ามีตาเป็นเหตุธรรมที่มาจากเหตุคือตาก็จะมีนะ ตถาคตมีปกติตรัสอย่างนี้รู้เหตุและก็สิ่งที่มาจากเหตุที่มีนะ เป็นหลักธรรมที่เราทั้งหลายต้องศึกษาเข้าใจว่าถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จะมีเป็นอย่างนี้นะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญในธรรม คือศึกษาในธรรมเข้าใจส่วนที่เป็นรูปส่วนที่เป็นนามอย่างถูกต้อง แล้วก็เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็เบื่อหน่าย พอแล้วที่จะยึดมั่นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นของเรา ไม่เป็นของใครแต่มันเป็นไปตามกลไกของกฎอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาทอย่างนี้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วกายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะเป็นอย่างนี้แม้แต่ทั้งสัตว์เดรัจฉาน ทั้งที่อยู่บนบกอยู่ในน้ำนะก็เป็นอย่างนี้ รวมไปจนถึงเทวดาด้วยนะคนทันทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น ก็มีสภาวะอย่างนี้นะ ก็ขอโมทนาขอเจริญพร